ชายาตัวร้ายสยบปฐพี บทที่ 11 หุบเขาไร้เงาอันลึกลับ นับตั้งแต่วันแรกที่เหยียบย่างเข้าสู่จวนแม่ทัพ ฉันก็ปฏิบัติกับสาวใช้รุ่นราวคราวเดียวกันทั้งสองคนนี้ราวญาติสนิทมิตรสหาย ฉันเชื่อว่าพวกเธอบริสุทธิ์ บัดนี้ท่านพ่อจากไปแล้ว โดยที่ฉันกลับช่วยเหลืออะไรไม่ได้เลย ความรู้สึกไร้อำนาจแบบนี้ทำฉันเกลียดตัวเองเหลือเกิน แต่จะเศร้าโศกไปตลอดก็เป็นเรื่องที่ไร้ประโยชน์ เพราะพ่อไม่มีวันหวนกลับมาอยู่ดี เฉกเช่นเดียวกับพ่อและแม่ในชาติที่แล้ว เมื่อคิดแบบนี้อาการก็ดีขึ้นมาเล็กน้อย ฉันต้องสร้างขวัญกำลังใจให้ตัวเอง ชิงเหมย ข้าหิวแล้ว เจ้าช่วยไปเตรียมข้าวปลาให้ข้าหน่อย ส่วนเจ้าไปหาฝาบาทและขอยืมตำราการแพทย์ให้ข้าสักสองสามเล่ม บางทีพวกเธออาจตกใจกับการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันของฉัน จึงเอาแต่ยืนเลื่อนลอยอยู่เนิ่นนาน จ้องมองมาที่ฉันอย่างทึมทื่อ ดูท่าซื่อบื้อของพวกเจ้าสิ พวกเจ้าไม่ต้องเป็นห่วงข้าแล้ว ข้าไตร่ตรองแล้ว รีบไปทำตามที่ข้าบอกเถอะ ฉันเอ่ยขึ้นอย่างเบิกบาน ไม่อยากจมปลักอยู่กับบรรยากาศอันโศกเศร้าแบบนี้ไปทั้งวัน เจ้าค่ะคุณหนู ดีขึ้นก็ดีแล้ว พวกเราจะรีบไปทำตามที่ท่านสั่งเดี๋ยวนี้เลยเจ้าค่ะ ยังคงเป็นชิงเหมยที่ตอบสนองออกมาก่อน จากนั้นทั้งสองก็เดินออกไปด้วยสภาพจิตใจที่ดีขึ้น ช่างเป็นเด็กสาวสองคนที่ใส่ซื่อจริง หวังว่าพวกเธอจะคงความใส่ซื่อแบบนี้ไปตลอด ขณะกำลังคิด ก็เห็นใครบางคนเดินใกล้เข้ามา แม่นมซูนั่นเอง เธอไม่ได้มาที่นี่หลายวันแล้ว ทำไมจู่ๆวันนี้ถึงโผล่มาได้ ด้วยความสงสัย ฉันจึงเอ่ยถามกับเธอ แม่นางซู ไม่เจอกันนานเลย เหตุใดวันนี้ถึงได้มีเวลามาหอทาราไสล่ะ ซูอู่เหนียงคำนับเจ้าหุบเขาน้อย ผู้น้อยทราบว่าเจ้าหุบเขาน้อยคงมีคำถามมากมาย ทว่าโปรดอภัยที่ซูอู่เหนียงไม่สามารถบอกแก่เจ้าหุบเขาน้อยได้ในตอนนี้ แม่นมซูกล่าวพลางคุกเข่าลงตรงหน้าฉัน การได้เห็นคนอื่นคุกเข่าอยู่ตรงหน้า เป็นสิ่งที่ฉันไม่ชินอย่างแรง ฉันจึงช่วยพยุงเธอขึ้นมาอย่างเร็ว แม่นางซูรีบลุกขึ้นเร็ว ข้าไม่ชอบให้ใครมาคุกเข่าให้ ทุกคนล้วนเท่าเทียมกัน ทีหลังอย่าคุกเข่าต่อหน้าข้าอีกนะ แต่ว่าเมื่อครู่เจ้าเรียกข้าว่าเจ้าหุบเขาน้อย และยังพูดว่ามีบางเรื่องที่ไม่สามารถบอกกับข้า เช่นนั้นจะช่วยพูดเรื่องที่สามารถบอกกับข้าได้หรือไม่ ไม่งั้นวันนี้ข้าคงไม่รู้เรื่องหรอก ฉันเอ่ยถามแกมหยอกเย้า ด้วยท่าทีอันสงบของฉัน ทำซูอู่เหนียงประหลาดใจและรู้สึกชื่นชม ทว่าเจ้าหุบเขาน้อยอันไร้สามารถใดๆผู้นี้ ในใจก็อดรู้สึกดูแคลนไม่ได้ แต่ด้วยสถานะที่ค้ำคอทำให้จำต้องยอมศิโรราบต่อนาง เดิมทีคิดว่าเมื่อรู้สถานะ นางคงจะยิงคำถามอย่างไม่หยุดยั้ง ไม่คิดว่าจะใจเย็นขนาดนี้ ให้ตนพูดในสิ่งที่พอจะพูดได้ เป็นสตรีที่ฉลาดจริงๆ อีกทั้งหาได้วางท่าเฉกเช่นคุณหนูทองพันช่าง เรียกได้ว่าก็พอมีส่วนให้ยกย่องอยู่บ้าง เจ้าหุบเขาน้อยกล่าวหนักแล้ว ต่อไปเรียกข้าว่าอู่เหนียงก็พอแล้วเจ้าค่ะ ท่านคือเจ้าหุบเขาน้อยแห่งหุบเขาไร้เงา และเป็นศิษย์ที่เจ้าหุบเขาเฒ่าภาคภูมิใจที่สุด1 ปีก่อนอาจารย์ส่งข้าเข้ามายังวังหลวงแห่งนี้ และบอกให้ข้ารอคอยผู้สวมหยกแดงรูปผีเสื้อ เพื่อว่าต่อไปจะต้องรับคำสั่งจากนาง นางก็คือเจ้านายของข้า ไม่ว่าอย่างไรก็ไม่อาจให้เจ้าหุบเขาน้อยอยู่ในวังหลวงแห่งนี้ได้ ตั้งแต่คราแรกที่พบกัน ข้าก็ได้รู้ว่าเป็นท่าน ผีเสื้อหยกแดงบนตัวท่านเป็นของอาจารย์ไม่ผิดแน่ ไม่กี่วันก่อน ข้าครุ่นคิดอยู่นานว่าจะพาท่านออกไป หรือจะเปิดเผยสถานะกับท่านดี เนื่องจากเรื่องท่านกับฝ่าบาท ข้าล้วนรับรู้ทั้งหมด จึงคิดว่าท่านก็เป็นเหมือนสตรีฟุ้งเฟ้อคนอื่นๆ แต่ไม่นานมานี้ กลับพบว่าเจ้าหุบเขาน้อยหาได้ชื่นชอบในวังหลวง วันนั้นข้าลอบมาที่หอธาราไสย เห็นท่านกำลังขอให้ฝ่าบาทสละราชบัลลังก์เพื่อท่าน ข้าจึงได้รู้ว่ามองท่านผิดไป ดังนั้นวันนี้จึงหาโอกาสมาบอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดแก่ท่าน หวังว่าเจ้าหุบเขาน้อยจะไปจากที่นี่กับข้า ซูอู่เหนียงเอ่ยคำมากมายในลมหายใจเดียว เธอบอกว่าผีเสื้อหยกแดงนี้เป็นของเจ้าหุบเขาเฒ่า งั้นเจ้าหุบเขาเฒ่า ก็คือเซียนจันทรานะสิ ฉันมีความเกี่ยวข้องกับเซียนจันทรายังไงกันแน่นะ เขาถึงได้มอบของล้ำค่าแบบนี้ให้ ไหนจะให้เป็นเจ้าหุบเขาไร้เงาอีก แล้วหุบเขาไร้เงาเนี่ยเป็นสถานที่แบบไหนกันแน่นะ อู่เหนียง จะบอกข้าได้ไหมว่าที่หุบเขาไร้เงาเนี่ยเขาทำอะไรกัน แล้วไหนจะเซียนจันทรา เขาเป็นใครกันแน่ เขารู้ได้ยังไงว่าข้าจะเข้ามาในวังหลวง ข้ารู้เพียงว่าหุบเขาไร้เงาเป็นดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ ข้าติดตามอาจารย์ไปที่นั่นตั้งแต่ยังเล็ก เพื่อร่ำเรียนวรยุทธ์และการแพทย์ อาจารย์เป็นยอดฝีมือที่ทักษะการแพทย์เป็นเลิศในใต้หล้า ทั้งยังเชี่ยวชาญในศาสตร์เบญจธาตุ อัตทิศ รอบรู้ทุกสรรพสิ่งในใต้หล้า ดังนั้นผู้คนจึงนับถือท่านเป็นเซียน ต่างก็เรียกท่านว่าเซียนจันทรา ผู้คนไม่น้อยต้องการไปรักษาที่หุบเขาไร้เงา ทว่าต่างก็ไม่พบเบาะแสของหุบเขาไร้เงาดังชื่อของมัน จนถึงบัดนี้ยังไม่มีผู้ใดค้นพบตำแหน่งของมัน คนในหุบเขาไร้เงาล้วนมีฝีมือที่ยอดเยี่ยม ต่อไปเจ้าหุบเขาน้อยจะเข้าใจเอง ตอนนี้ขอแค่เจ้าหุบเขาน้อยไปจากวังหลวงด้วยกันกับข้าก็พอแล้วเจ้าค่ะ สีหน้าของซูอู่เหนียงเปี่ยมด้วยความภาคภูมิใจเมื่อเอ่ยถึงหุบเขาไร้เงา ก็ได้ เช่นนั้นอู่เหนียงรู้หรือไม่ว่าต้องพาข้าไปที่ใดเมื่อออกจากวังหลวง อีกทั้งอดีตฝ่าบาทยังทรงมีรับสั่งให้ข้าแต่งงานกับเซียวเหยาอ๋อง หากข้าหนีการแต่งงาน รังแต่จะสร้างความเดือดร้อนให้แก่ผู้บริสุทธิ์คนอื่นๆ ไหนจะเพื่อล้างแค้นให้ท่านพ่อ ข้าจำเป็นต้องแต่งงานกับเซียวเหยาอ๋อง เมื่อเห็นสีหน้ามุ่งมั่นของฉัน ซูอู่เหนียงจึงไม่พูดอะไรอีก เพียงแต่ก่อนจากไปได้ยื่นเปลือกหอยรูปจันเสี้ยวกับหีบแพรอันประณีตอย่างละหนึ่งให้ฉัน แล้วเอ่ยขึ้น อาจารย์เคยบอกไว้ว่า หากท่านไม่เต็มใจไปกับข้าก็อย่าได้บังคับ ทว่าหากวันใดที่ท่านเปลี่ยนใจ เพียงเป่าเปลือกหอยนี้ แล้วข้าจะไปปรากฏตัวและพาท่านไป เปลือกหอยรูปจันเสี้ยวนี้เป็นเครื่องมือสื่อสารลับของหุบเขาไร้เงา คนทั่วไปจะไม่ได้ยินเสียงที่ถูกเปล่งออกมา ภารกิจของข้าในวันนี้ก็นับว่าเสร็จสิ้นแล้ว อย่าได้อยู่ในวังหลวงนี้นานนักเลย อาจารย์ให้ข้าบอกแก่เจ้าหุบเขาน้อย ว่าให้ท่านทำตามเสียงเรียกร้องของหัวใจ อย่าได้ปล่อยให้ความเกลียดชังปิดบังหูตา บางอย่างขอเพียงท่านใช้วิจารณญาณก็จะเด่นชัดขึ้นมาเอง อาจารย์ให้ข้ามอบหีบแพรนี้แก่ท่าน และกล่าวว่า ด้วยสติปัญญาของเจ้าหุบเขาน้อย จะต้องเข้าใจปริศนาที่อยู่ภายในกล่องอย่างแน่นอน พูดจบเธอก็หายเข้าไปในหอ ทำตามเสียงเรียกร้องของหัวใจ หัวใจของฉันตอนนี้ให้เฉิงไปหมดแล้วไม่ใช่หรอ หรือว่าให้ฉันเชื่อใจเฉิง ดูท่าแม้แต่เซียนก็คิดว่าทำแบบนี้ถูกต้องแล้ว เรื่องขโมยราชโองการลับนั่นก็มาถูกทางแล้ว แต่เปิดดูว่าในหีบแพรมีอะไรอยู่ก่อนดีกว่า เมื่อหีบแพรถูกเปิดออก พบว่าภายในมีตำราเล่มหนึ่ง ซึ่งถูกบุอย่างดีด้วยผ้าไหมสีเหลืองนวล เขียนไว้ว่า คันฉ่องทองวิทู หรือจะเป็นแก่นแท้วิชาการแพทย์ของเซียนจันทรากันนะ พลิกดูคร่าวๆ ก็พบว่าเป็นตำราการแพทย์จริงๆ สิ่งที่อยู่ข้างในล้วนเป็นสิ่งที่ฉันไม่เคยเรียนรู้มาก่อนในยุคปัจจุบัน นี่นับเป็นของแรสุดๆ เซียนจันทรานั่นให้ความสำคัญกับฉันจริงๆ แต่ดูแล้วเซียนจันทราไม่ใช่ฉายาที่ได้มาอย่างง่ายดาย เพราะตำราการแพทย์นี้สุดยอดมาก มีโอกาสก็อยากจะประมือกับเขาจริงๆ ขณะกำลังคิด ฮงจีก็กลับมาพร้อมกับตำราการแพทย์ที่ฉันต้องการ อ่านเนื้อหาภายในแล้วพบว่าเป็นเทคนิคเพียงผิวเผินเท่านั้น ไม่มีอะไรน่าสนใจ ตำราคันฉ่องทองดีกว่าเป็นไหนๆ แต่ตอนนี้ฉันอยากศึกษาวิธีใช้พิษในยุคโบราณ การปลิดชีพคนเป็นเรื่องง่ายดายราวเชือดไก่ เพราะงั้นฉันต้องระวังไว้ ที่นี่ไม่เหมือนกับยุคปัจจุบัน ฉันจำเป็นต้องเรียนรู้ไว้เพื่อป้องกันตัว บทที่ 12 หวงแหนโฉมงามเหนือบัลลังก์ เรื่องหยุมหยิมอื่นๆฉันไม่ได้สนใจจะฟังสักเท่าไหร่ รู้แค่ว่าอีก1 เดือนก็จะต้องแต่งงานกับจินอี้เซียน และไม่พ้นต้องตกเป็นอนุของเขา ชิงเหมยและหงจีนับเป็นสินเดิม แบบนี้ในยุคปัจจุบันก็ถือเป็นการมั่นหมายแล้วละมั้ง นึกไม่ถึงว่าเหลือเวลาอีกแค่เดือนเดียว กระทันหันถึงเพียงนี้ เฉิง นี่เป็นความต้องการของท่านหรือจินอี้เซียนกันแน่ แม้จะรู้ทั้งรู้ว่าคงจะเป็นท่าน แต่ใจก็ยังคิดหลอกตัวเองว่าต้องเป็นแผนร้ายของจินอี้เซียนแน่ๆ เมื่อย้อนนึกถึงคำมั่นสัญญาที่เคยให้ไว้ต่อกัน ราวกับเพิ่งผ่านมาเมื่อวาน แต่ในอีก1 เดือน ฉันก็จะกลายเป็นอนุของคนอื่น โชคชะตาช่างเล่นตลก คิดขึ้นมาก็อยากจะร้องไห้ เมื่อพาตัวเองมาถึงจุดนี้ สติสัมปชัญญะก็ค่อยๆแจ่มชัดขึ้น หากเฉิงต้องการละทิ้งทุกอย่างและไปกับฉันจริงๆ เขาคงจะไม่แยแสในบัลลังก์และไม่พะว้าพะวงเรื่องราวต่างๆแบบนี้ เขาก็แค่วางอำนาจไม่ลง และพันธนาการฉันไว้ด้วยไฟแค้นที่มีพ่อเป็นชนวน พวกเราไม่มีทางลงเอยกัน การแต่งงานกับจินวี่เซียนได้ถูกกำหนดไว้แล้ว จะชายาหรืออนุอะไรก็ช่าง หัวใจแหลกสลายไปแล้ว จะแต่งกับใครก็ไม่สำคัญ แต่จนถึงตอนนี้ ฉันก็ยังคิดไม่ตก ว่าทำไมจินวี่เซียนถึงส่งคนมาจัดการกับพ่อ หรือจะเป็นเพราะเรื่องที่พ่อคัดค้านการแต่งงาน เขาที่เป็นถึงเซียวเหยาอ๋อง จะทำพฤติกรรมเด็กน้อยแบบนี้ได้ยังไง ดวงตาอันสุกใสคู่นั้น ไม่อาจทำให้เชื่อได้ว่าเป็นฆาตกรอย่างที่ถูกกล่าวอ้าง แต่เฉิงบอกว่าพิษที่ท่านพ่อได้รับ ทั่วทั้งแผ่นดินนี้มีเพียงลั่วจีเท่านั้นเป็นผู้ถือครอง และลั่วจีก็เป็นคนของจินวี่เซียน เป็นหลักฐานที่ดิ้นไม่หลุดว่าเขาเป็นคนลงมือกับท่านพ่อ ไม่ว่าใครก็ต้องคิดแบบนั้น แต่เขาจะทิ้งหลักฐานอันโจ่งแจ้งแบบนั้นไว้เพื่ออะไรกัน หรือมีบางคนจงใจใส่ร้ายใช้ลั่วจีเป็นเครื่องมือ ท่านพ่ออยู่ในจวนแม่ทัพตลอด ทั้งยังเป็นคนจิตใจดี ไม่มีทางจะบาดหมางกับใครได้ เรื่องที่ชัดเจนซะขนาดนี้ เฉิงในฐานะฮ่องเต้ย่อมรู้ดีกว่าฉัน แต่เขากลับยืนกรานว่าเป็นฝีมือของจินอี้เซียน ทำฉันสับสนสุดๆ วันนั้นฉันเสียใจเกินไปจึงไม่ได้รู้สึกระแคะระคาย แต่วันนี้เมื่อได้ไตร่ตรองอย่างถี่ถ้วนก็พบจุดน่าสงสัยเต็มไปหมด แต่ฉันก็อยากจะเชื่อเฉิงว่าเป็นฝีมือของจินอี้เซียน บางทีเขาอาจพยายามปกปิด แต่ก็ปิดไว้ไม่มิดก็เป็นได้ ล้วนกล่าวว่ากษัตริย์ไร้ซึ่งความจริงใจ แต่ฉันยอมเอาใจลงไปเล่น เพื่อหวังว่าเขาจะไม่หลอกฉัน หลิน เจ้าคิดอะไรอยู่ เรายืนอยู่ต่อหน้าเจ้านานแล้ว แต่เจ้าไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ เช่นนี้ไม่ดีเลย ต้องคอยระแวดระวังตลอดเวลานะ มิฉะนั้นหากมีคนคิดปองร้าย เจ้าจะไร้ซึ่งโอกาสตอบโต้โดยสิ้นเชิง เฉิงตำหนิฉันเบาๆ ฉันจอมจมอยู่กับภวังค์ความคิด จนไม่ทันได้สังเกตว่าเฉิงมายืนอยู่ตรงหน้าฉันตั้งนานแล้ว เห็นที ฉันคงต้องเปลี่ยนนิสัยชอบลืมตัวตอนใช้ความคิดซะแล้ว ไม่งั้นวันดีคืนดี อาจจะตุยไปทั้งที่ไม่รู้ตัวก็ได้ เมื่อมองไปยังเฉิง แม้จะไม่ได้เจอกันนาน แต่เขาก็ยังหล่อเหมือนเดิม ชุดสีเหลืองสว่างแสดงถึงความเกรียงไกรของฮ่องเต้ เขาช่างดูเลิศล้ำ มองเขาแล้วรู้สึกตัดใจไม่ลงจริงๆ เฉิง ท่านรักข้าจริงๆ ไม่ได้หลอกข้าใช่ไหม ฉันจ้องมองเขาแล้วเอ่ยถาม ราวกับกำลังมองหาความจริงใจจากแววตาของเขา ย่อมรักอยู่แล้ว ตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอกัน เจ้าก็คว้าใจข้าไปเสียแล้ว เฉิงหลบสายตาฉัน คว้าฉันเข้าไปกอดพลางกระซิบ หากข้ายอมละทิ้งการแก้แค้นแทนท่านพ่อเพื่อท่าน และไม่แต่งกับเซียวเหยาอ๋อง ท่านจะยอมละทิ้งทุกอย่างและไปกับข้าหรือไม่ แม้ฉันจะรู้คำตอบดี แต่ก็ยังฝืนใจถาม หลิน ข้าขอโทษ ปวงชนในใต้หล้ายังต้องการข้า ข้าจะทอดทิ้งพวกเขาและโบยบินไปกับเจ้าได้อย่างไร เจ้าลืมการตายของบิดาเจ้าไปแล้วหรือ เฉิงยังคงปฏิเสธฉันอย่างมีชั้นเชิง ระหว่างอำนาจกับฉัน เขายังคงเลือกที่จะกอดกุมอำนาจเอาไว้ ทำฉันเจ็บปวดแดดิ้น แต่ที่เจ็บใจยิ่งกว่าคือ ไม่เพียงเขาไม่อยากหนีไปด้วยกัน แต่ยังใช้การแก้แค้นแทนพ่อ ต่างเชือกผูกมัดฉัน นี่ทำให้ฉันแคลงใจในคำว่ารักของเขาแล้วจริงๆ หรืออันที่จริง เป็นฉันที่คิดเข้าข้างตัวเองมาโดยตลอด มันช่างน่าเศร้า ข้าแค่เย้าท่านเล่นน่ะ ข้ารู้ว่าท่านย่อมไม่ทอดทิ้งแว่นแคว้น แต่ข้าหวังให้ท่านบอกข้าว่าท่านพ่อถูกเซียวเหยาอ๋องสังหารจริงใช่หรือไม่ ข้าอยากฟังความจริง อย่าโกหกข้า ฉันถามเขาอย่างจริงจัง หวังให้เขาพูดความจริงออกมา และถือเป็นการมอบโอกาสครั้งสุดท้ายแก่เขา การตายของพ่อมีจุดน่าสงสัยมากมายขนาดนี้ เชื่อว่าเขาจะต้องรู้ดี เดิมทีตั้งใจว่าจะเชื่อใจเขาจนถึงที่สุด แต่จากถ้อยคำที่เขาเพิ่งพูดออกมา และประกายในตาของเขา ทำฉันสงสัยว่าเขารักและสนใจฉันจริงหรือเปล่า ซ้ำยังพานให้แคลงใจในความน่าเชื่อถือของคำพูดเขา และทำให้ฉันต้องประเมินผู้ชายตรงหน้าคนนี้ใหม่ ไม่ว่าจะยังไง การตายของพ่อฉันต้องสืบค้นให้กระจ่างว่าเบื้องหลังเรื่องนี้มีแผนชั่วร้ายอะไรอยู่กันแน่ เมื่อได้ยินน้ำเสียงอันเหนื่อยล้าของฉัน เขาก็ยิ่งกอดแน่นขึ้นและกระซิบเบาๆที่ข้างหู หลิน ข้าไม่ได้โกหกเจ้า แม้เขาจะเป็นอนุชาของข้า ทว่าจิตใจโหดเหี้ยมอำมหิต อย่าปล่อยให้รูปลักษณ์ภายนอกของเขาล่อลวงเจ้าได้เด็ดขาด ข้ารับปากเจ้า ขอเพียงเจ้านำราชโองการลับกลับมา และข้ารวมแผ่นดินให้เป็นปึกแผ่นได้ ข้าจะไปจากวังหลวงกับเจ้าแน่นอน คำพูดนี้ฉันได้ยินมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน และคิดไว้อยู่แล้วว่าวันนี้จะต้องมาถึง แต่ตอนนี้ฉันเจ็บปวดจากคำปฏิเสธซ้ำแล้วซ้ำเล่านี้เหลือเกิน ฉันไม่รู้ว่าคำพูดของเขาอันไหนจริงอันไหนหลอกลวง ทว่าการที่เขาด้อยค่าจินอี้เซียนแบบนี้ ยิ่งทำให้ฉันเคลือบแคลงใจในสาเหตุที่แท้จริงของการตายของท่านพ่อ ไม่ว่ายังไงก็ต้องรู้ความจริงให้ได้ ฉันไม่อยากเป็นแบบเหล่าสตรีในวังหลวง ที่ไม่ว่าอะไรก็เชื่อใจจินอี้เฉิงไปซะหมด โง่แค่ครั้งเดียวก็นับว่าเกินพอ ท่านหาได้ถนอมโอกาสสุดท้ายนี้ไว้ไม่ ข้าไว้ใจท่านอีกต่อไปไม่ได้เฉิง นับจากวันนี้เป็นต้นไป ฉันตัดสินใจจะฝังความรักนี้เอาไว้ จากนี้หัวใจของฉันจะไม่เต้นเพื่อใครอีกต่อไป สวรรค์กำหนดไว้แล้วว่าฉันไม่อาจมีความรักได้ ฉันไม่อยากคาดหวังอะไรจากเขาอีก ขอเพียงล้างแค้นให้ท่านพ่อสำเร็จ ฉันก็จะไปยังหุบเขาไร้เงา และหายไปจากทุกคน ราวกับครุ่นคิดจนตกผลึก จิตใจจึงผ่อนคลายลงเล็กน้อย ไม่หลงเหลือไว้ซึ่งตะกอนความลำบากใจแล้ว ฉันผละตัวออกจากเฉิงแล้วแย้มยิ้มให้เขา ฝ่าบาททรงรีบกลับไปดีกว่านะเพคะ หม่อมฉันเป็นคนของเซียวเหยาอ๋อง อย่าทำให้คนอื่นเข้าใจผิดจะดีกว่า หม่อมฉันจะถูกตราหน้าว่าเป็นบุปผาริมทางเอาได้ หม่อมฉันได้เรียนรู้มารยาทในวังหลวงแล้ว พรุ่งนี้ถึงเวลาต้องกลับจวนแม่ทัพ บิดาจากไปแล้ว หม่อมฉันยังไม่เคยกลับไปคำนับท่านเลยสักครั้ง นับว่ากตัญญูยิ่งนัก หม่อมฉันจะอยู่ที่จวนแม่ทัพจนกว่าจะเข้าพิธีสมรส ดังนั้นฝ่าบาทไม่ได้ทรงเป็นกังวลว่าหม่อมฉันจะหนีงานแต่งหรอกนะเพคะ ฉันพยายามขีดเส้นแบ่งที่ชัดเจนระหว่างฉันกับเขาอย่างสุดฤทธิ์ ขืนอยู่วังหลวงต่อไป กลัวว่าตัวเองจะหวั่นไหวอีก บางทีกลับไปแล้วไม่ได้เจอกัน ฉันอาจจะค่อยๆลืมเขาไปก็ได้ เมื่อได้ฟังสิ่งที่ฉันพูด จินอี้เฉิงก็ไม่พูดอะไรอีกเลย เพียงบอกให้ฉันดูแลตัวเอง แล้วออกจากหอทาราใสไป โดยไม่แม้แต่จะเหลียวกลับมามองสักครั้ง ปล่อยให้ฉันออกจากวังไปง่ายๆขนาดนี้เลยเหรอ ไม่มีความลังเลใจเลยสักนิด ดูเหมือนเป็นฉันที่สำคัญตัวเองผิดไป <laughs> เฉิง จากนี้ท่านเป็นฮ่องเต้ของท่านไป ส่วนข้าก็ไปเป็นอนุตามทางของตัวเอง ระหว่างเราไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันอีก ฉันน่ะ เก่งเรื่องใช้ชีวิตคนเดียวที่สุด ขณะกำลังมองเขาค่อยๆไกลลับออกไป ฉันก็ได้ตัดสินใจในที่สุด